อย่าบอกนะว่า
มานั่งเล่นเกมใช่ไหม
มึงได้บริษัทที่ ยายป้าอะไรนั่นเขาทำงานอยู่อ่ะ อืมใช่
เอ้าเบิ่งทันได้ฮอดทุ่มอยู่เด้ล่ะ
บริษัทใหญ่ดีอ่ะ
เอาเธอก็กลับไปนอนไงเขาดูจบ
ผัดไทยหนองวัวซอ
เขาทำอะไรบ้างอ่ะ
สั่งได้เด้พี่น้อง
ตอนนี้ก็ทั่วไปก่อนอ่ะ
กินรส
ยังไม่ได้มีอะไรมาก
สั่งได้สั่งไผ
ไปสั่งน้องพี่นา
เนี่ยวิธีเฮ็ดนี่อิหยังนี่
ใต้ตำตอเลยนะเนี่ย
อันนี้น้ำราดผัดไทย
น้ำราดผัดไทย
น้ำผัดไทย
กินเฮาที่กูอ่านได้สุดเนี่ย
ไว้เลย
น้ำราดผัดไทย
เดียวกับมึงเลย แต่คนละชั้นจริงดิ
เนี่ย
ทำไม
น้ำราดผัดไทย
แปลกเลย
ใส่ไข่ 10หน่วยเพิ่นว่า
อันนี้อีกหม้อหนึงบ่เนี่ย
ใส่หมู อีสองหม้อ
ไข่พอปะ
นะครับ
เขาบอกว่า ให้เข้าไปอาทิตย์หน้าแหละใช่ป่ะงานมาตารางอ่ะ รู้ดิ บ้านแล้ว เฮ้ย
เราเลยจากต้อง
ไม่เป็นแบบหัวหน้า
ดีล่ามาดิ
ยังเล่นเกมด้วยกันอยู่เลย
ผัดไทยสูตรแซ่บ
ดราม่าอะไรเนี่ย
ผู้ใดสิมาเรียนก็มาบ่หวงวีซ่าเพิ่นว่า มาเรียนเอาโลดแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไล่โซตีมีผู้เบิ่งบ่ล่ะ
บ่มี
คนดู2,000คนก็บอกไปแม่ล่ะ เดี๋ยวเขาบ่เห็นน้ำดอก
มีฮอดผู้อั่นถ่ากินผู้ถ่ากินจนป่วย พี่น้องเอ้ยผัดไทยแซ่บหลาย เบิ่งโลด เนี่ยอยู่เกาหลอกเกาหลีนี่แหละเพิ่นเฮ็ดกินเอง หาซื้อกินบ่มีดอกเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะบอสมีค่ะ
นี่ อันนี้คู่เก๋หนองวัวซอนะครับคู่เก๋กะหรี่ปั๊บกินปุ๊บกะหรี่ปั๊บเพิ่นว่า นะครับกะหรี่ปั๊บเพิ่นก็สอน นะครับ อันนั้นคู่แว่นนะทั้งนั้น <laughs> บ่มีดอกบ่ไล่บ่เลยดอก
จ้า
นี่ครับ
มาย้อน
ผู้ใดอยาก
ผมมาลำซิ่งเนี่ยผมย้อนเนาะ
เรียนกะหรี่ปั๊บก็มาเรียนนำเพิ่นเก๋ครับ พิกัดหนองวัวซออุดรธานีอันนี้เพิ่นเฮ็ดผัดไทยสู่กินมื้อนี้
น้องอยู่ไทยเหรอท่าน
นะครับ
ทำไมก็ป้าพี่แหละเราถึงเนี่ยแล้ว ตอนที่เรากลับคือจบแล้วพี่ดูจบแล้ว
ฮ้อนแล้ว
ผัดจนน้ำมันแห้งเล่นบ่นี่
แม่น แห้งเลยจังแซ่บ
นาไปออกกำลังกายอยู่วันแรก
มันก็สิผัดไปเรื่อยเด้อครับจนน้ำมันแห้ง ส่วนประกอบมันก็สิมีถั่วงอกเพิ่นก็สิถั่วงอกใส่
แม่ผ้าเช็ดหน้าแบบ
ไข่ลงไปเนาะถ้าเบิ่ง ครับ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
โอ้ ยังสอนกันเล่นแก้มาดิ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะบอส
มาอยู่เพิ่นมาสอนกันดิ
เขาฮิต
ถ่ายวิดีโออยู่อะ
เขาฮิตไปเลยเนาะชุดนี้เนาะ ชุดแม่ค้านี่
ทาเลยปะ
มาเบิ่งตอนนี้ตาแหลกเด้
ผัดสองกระทะพี่น้องหลายครับ พี่น้องแปดคนอยู่นำกันนะ ออกกันอยู่นี่ กินอยู่เบิดมื้อ กินปลาเบิดทีละห้าตัว
ชอบ แอบชอบนะ
โอ้ย แบตเตอรี่ต่ำแล้วว่ะ ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะ วิธีทำของเพิ่นนะครับนี่ น้ำเพิ่นก็เอาน้ำมะขามเปียกนะครับ ผัดเส้นบ้านเฮานั่นแหละ น้ำมะขามเปียก มาเหรอ พระเอกยูทูบ
เปิดหน้าต่างสักบาทเนาะ
อะไรเซียนบอลปากม้อย
เศร้าแล้ว
เออ
เอา
มีนะตกสา ไม่ใช่มีนะตกสา
แล้วมานั่งมองดิ ไปนั่งมองอีซอกนี่ หนาวยัง ต้องอะไรต้องขี้ไป
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเบิ่ง แห้งแล้วเด้บัดนี้ ขั้นตอนต่อไปถ้าเบิ่ง ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งไว้นะครับเนี่ย เบิ่งวิธีการคร่าวๆนะครับ บ่ได้ถ่ายแต่เริ่มต้น เบิ่ง พอได้เฮ็ดกิน ยังคิดอยาก
หาอะไรเรา ทำไมต้องพูดแบบนี้ เอ้า เป็นผัวยังไงพูดแบบนี้
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
มันยังไม่เป็นหัวเลย
อีก 2 ปี 2 ปี ลงบุญลงทาน ติดต่อเพิ่นได้เลยนี่เด้อ เดี๋ยวสิกลับไปเฮ็ดสู่กินอยู่เมืองไทยเพิ่นว่า แซ่บบ่แซ่บกับผู้หนึ่งถ่ากินจนป่วยพุ่นเด้ครับพี่น้องเนี่ย บ่ธรรมดา
เห็นหมดเลย
ก็ไปกินไทยไปละ อย่าบอกแห้งแหม เปลี่ยนกันไปแล้ว เอา แห้งลงแล้ว แห้งลงแล้ว
เอา ตีนำกันเลยแหละ
อ๋อ แซ่บมื้อนี้
เพราะว่าตัวนี้มันก็อีสาน
สองกระทะ หลายคนนะครับ
อ้าว จอยมาตอกไข่ให้พี่แน่ ตอกไข่
ตอกไข่ ตอกไข่ก่อนนะคะ
เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย มันแห้งเบิดแล้ว
ตอกไข่
ตอกใส่กระทะนี่ สี่หน่วย
บัดนี้เพิ่นสิใส่ไข่ เพิ่นผัดแห้งนะครับ วิธีการ นี่ อันนี้ผู้ซอยนี่ ผู้ซอยมาจากมุกดาหารนี่ จ้างมาโดยเฉพาะเพิ่นว่านะครับ จ้างมาโดยเฉพาะ
เอาขึ้นมาน้ำจิ้มลูกชิ้น
นี่ใส่ไข่แล้วพี่น้อง
ฮะ ใส่น้ำจิ้มลูกชิ้น
อันนี้เขาเอิ้นเจ๊จอยมุกดาครับ เจ๊จอยมุกดา
โอ้ มาทานเลย แย่งเลย
ก็ก่อนเนาะ มันทำกันนะ
โอ้ย ใบเดียวกันเลย
ต้องกันตอกไข่ไหม
ใส่แม่จอย เจ๊จอยมุกดา เอาไข่ใส่
สี่ไหม
ตอกเลย นี่เห็นว่าวิธีเพิ่นเฮ็ดนะครับ
คันมันแข่งส้นกันเฮ็ดเลย
ไข่แข่งก่อนตัว
ไอ้ส้มวิดีโอ ผู้ใดอยากกินกะหรี่ปั๊บก็ติดต่อได้เลยครับ ติดต่อมาใต้คลิปก็ได้ นี่ครับ นี่ผู้เฮ็ดกะหรี่ปั๊บขายในเกาหลี ส่งนะครับ
เอาบ่ได้เนี่ย
เอาเป็นยังเขาคือให้มันถอนตัว
ผัวก็อยากแย่งชิง
กะหรี่ปั๊บแซ่บเด้ เดี๋ยวสิเอาตัวอย่างให้เบิ่งพี่น้อง
เออ
กะหรี่ปั๊บ
ผัวก็อยากชิงตำแหน่ง ไอ้การผมชอบก็อยากชิง
นี่ครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่ผัดไทยเด้ กะหรี่ปั๊บเพิ่นก็เฮ็ดนี่ แซ่บ โตใหญ่พร้อม พี่น้อง นี่ กินปุ๊บกะหรี่ปั๊บ เพิ่นว่าร้าน ชื่อร้านเพิ่นน่ะ นะ แซ่บครับพี่น้องนี่ กะหรี่ปั๊บ
โอ้ย มันบ่ได้แข็ง มันเป็นตัวใหญ่
เพิ่นเฮ็ดขายนะครับ ในเกาหลีผู้ใดอยากก็สั่งได้ครับ พิกัดมาดส้ม ช่องโอลีนะครับ อยู่โพชอนนะครับ
ใหญ่ๆ เนื้อเต็มๆ
ตัวใหญ่ๆ ไง เอาไว้ด้วยบ่
ไส้เยอะ
เบิ่งแซ่บบ่แซ่บเนี่ย เบิ่งเจ๊จอยมุกดากินจนสิกิ้งได้แล้วนะครับ พี่น้อง แซ่บคัก กินทั่วอาทิตย์
ตัวบิ๊กๆเลย
เอากินทำ
เอา
โอ้ไป
ไปเบิ่งเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
อีกตัวนึงก่อน
เนี่ยเป็นกำลังใจผู้เพิ่นเฮ็ดกับข้าว นะครับ
เอาแข้งเขาบอล เอาแข้ง
อันนี้อุดรหนองบัวซ้อนะครับพิกัดเพิ่นกลับบ้านไปเพิ่นก็สิไปเฮ็ดกะหรี่ปั๊บขายคือเก่าหั่นล่ะ
เอามันสิ
มาลอง
นะครับต่อไปก็ ถั่วงอกคุณว่า
เอามันสิเท่าหรือว่าถือว่า
เนี่ยค่ะผักแป้นนี่เดี๋ยวผักแป้นใส่อันอื่น
ถั่วงอกมีผักแป้นมีถั่วงอก
บ่ตัดบ่
บ่มีแต่ถั่วอันเอียงก่อนล่ะ
สงบ่ได้ใส่เนาะ
ถั่วลิสงนะครับขาด ทุบแม่บอลอยู่ในหั่นก็คือเห็นอยู่
มี
ถั่วลิสงจะเด่นหน้าไผโอ้
เรียนหนังสืออยู่
จะไปเรียนหนังสือไหม นี่ครับใกล้ทีเดียวแล้วพี่น้อง สีสันน่ากินมากเลยตอนนี้
แย่อยู่
มันธรรมดาเฮ็ดซองกับซาคนผู้เดียวคนผู้เดียวน้อย แล้วเฮ็ดเทียละสองขัง
ไม่ยังจ่อย
ถั่ว
แล้วแล้วครับพี่น้อง เท่กับบ้านนี้ นะครับนี่
แท้
แล้วแล้วนะครับ
จ่อยอยู่ใส่พี่
ตาย
เตรียมกิน
ตามเลย
โอ้ย เส้นบอลปากหอยกินข้าวเดียวเท่าล้านี่เบิด โห
ตามตามตาม
น้องที่ปิดเป็นสัตว์
โอ้ยบอกคือยังบอกบาผมเนี่ย
ใช่มันจะทำ
อีกกระทะหนึงครับ พี่น้องเบิ้ง
เอ้าเดี๋ยวกูจะซ้องไป ผมเหลือใบเดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้หนุ่มหนองบัวสไตร์ด้วยครับเนี่ย
โอ้
นี่ครับนี่ ผู้ใด ที่สั่งกะหรี่ปั๊บ กลับมาเลยครับใต้คลิป สั่งไปขายในเกาหลีกระส่งครับ คันเพิ่นสั่งหลายเพิ่นสิเซาเฮ็ดงานมาเฮ็ดกะหรี่ปั๊บขายเพิ่นว่า
สั่งได้สั่งได้
สั่งได้ครับสั่งได้ เขตผู้ชนของเพิ่นล่ะ
เนี่ยเรามาใส่ผัก
ตอนนี้ยังอยู่เซิร์ฟออเดิร์ฟแรกๆเฉยๆน้องโบเดี๋ยวสักพัก
ผัดไทยแซ่บ
ใส่ชุดเต็ม เดี๋ยวเธอก็จะได้เป็นคู่ขากันนะ
เอาน้ำมันใส่เฮ็ดอีหยังอีก
อีกกระทะนึง
ยังอีกกระทะหนึงพุ่นติ
มีค่ะ
สามกระทะพี่น้องเอ้ยมื้อนี่คนแปดคนก็กินเบิดกับ
ไอ้จอยแห้งว่าสิเสียสิ
โทษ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  บ่ธรรมดามื้อนี่กินแบบ
ได้หลังยังใส่
ใส่น้ำกันนั่นละ โอ้เดี๋ยวแซ่บพี่น้องมึงเด้อพุ่น พุ่น
เป็นรองใครเลยนะคะ
ไอ้อีหน่อยเลยเนี่ย
คุณก็แค่โดนสะกดจิตมาเท่านั้นเอง
ผัดไปรด ผัดไปมื้ออื่นก็ได้กินอีกแล้วหั่น เห็นบ่
มีแต่โคตรจะห่อ
อ๋อเพิ่นมีสั่งเฮ็ดให้กินนี่เพิ่นมาไกล
กระทะเจ้าของใหม่
เพิ่นมาไกล เดี๋ยวใส่เข้ามาใส่เฮ็ดกินนำกัน โอ้เหี่ยออกเลยบาดนี่มึงดูพี่น้องเลย เพิ่นวิธีเฮ็ดเริ่มเบิ่งใหม่เลยครับวิธีเฮ็ดมันผัดหมูใส่น้ำมันหมูคั่วดีๆกันมันว่า วิธีเฮ็ดนะครับ เริ่มแรกเลย
พอเขาลงมาแล้วตัวผม
โอ้ยห้องหมูก็มี สามสี่อัน พูดดังๆ ขนาดบอกว่าอย่าพูดดังนะ
อย่าบอกว่ากันบอกแห้งแน่ลงไปนี่เขาจะแบนไอ้เด้
ขอน้ำหน่อยนะ
ครับพี่น้องผัดหมูย่างให้มีกลิ่นหอมจักหน่อยผัดมีกลิ่นหอมหรือว่าหมูสุกจักหน่อยเอาเส้นลงบัดนี้นะครับ ใส่เส้นลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึง ผัดบาดเนี่ย ผัดบาดเนี่ย
เทใส่หม้อ
อันนี้ก็น้ำจิ้มที่มันปั้นไว้นะครับนี่ เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกนี่ใส่หยังแน่บอกพี่น้องเพิ่นเนี่ยฮะที่เพิ่นอยากเฮ็ดกิน
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
ใส่มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก ผงชูรส
เกลือน้ำปลา
รสดี เกลือน้ำปลาซอสนะครับ แล้วก็ นั่นนะครับ
ซอสหอย
ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ลงไป น้ำเพิ่นมาผัดนะครับเนี่ย นั่นก็ดี ผัดได้บัดนี้
เฮ็ดแล้วก็ผัดบ่พี่เก๋
แม่น เฮ็ดแล้วจังผัด เฮามาปรุงเทื่อเดียวเลย รสชาติมันจังได้เป๊ะ
นั่นมาเพิ่นก็ใส่พริกเติมลงไปเพื่อความเผ็ดนิดๆ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยๆ ไปก่อนครับ เนี่ยเวลาเฮาไปกินเฮาก็ยังปรุงอีกเทื่อนึงก็ได้จังซี้นะ คันรสชาติหวานบ่พอเฮาก็ใส่หวานลงไป ใส่น้ำตาลทีหลังก็ได้ อย่าเพิ่มให้เฮ็ดมันหวาน เฮ็ดกะว่าเฮาปรุงได้กินได้นะครับ
ออกเป็นเป่าๆ
โอ้ย มันจะสิแล้วง่ายอีพ่อเอ้ย คือผู้ยันน้ำลายติดลูกตัวหมด
ไปเป้าใส่ละ
เป่าข้างนอก ผมก็ผัดใส่กันมัน ผัดจนน้ำมันแห้งคือเก่า คือวงหนึ่ง
อุ้ยเธอ หน้าห้องไม่ได้นะ
เอาลงคลองแล้ว
เออ
มันก็สิค่อยสุกไป เส้นมันก็สิอมน้ำไปเรื่อยๆ
เปิดหน้าต่างค่ะ
พี่จอยมาจับ เอาขึ้นได้สี่ใบไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มได้จักใบ
เอาไดร์เป่าผมมา ไดร์เป่าผมมา
นี่ครับขั้นตอนของเพิ่น นี่ล่ะ กุ๊กใหญ่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดนะครับ
เขาไม่เป่าตรงนี้นะ
นี่เขาจะไปยืนเป่าอยู่นี่นี่ เสียบปลั๊ก
โอ้ย เจ้าของบ้านจะว่าให้ตรงนั้น
มาเถียงกันนี่
ยากกว่าเคยสิยาก
โอ้ย โอ้โห แล้วเป่าในห้องน้ำ เป่าในห้องน้ำ ออกมา
เป่าหยังในห้องน้ำ
เป่าเลย เป่าล้างมันโคกๆ เลย ล้างลงไปเลย
มีบักถั่วดินพร้อมนะครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ๆๆ ถั่วดินเพิ่น เพิ่นขยำบักถั่วดินแล้วเพิ่นสิเอาไปตำจักหน่อยนะ ไปบดนะ แล้วเฮากินเขาโรยหน้าจักหน่อย ใส่พริกป่น ใส่บักนาวบีบลงไป เห็นบ่ล่ะ คือเฮากินผัดไทยอยู่นำบ้านนี่แหละ นี่ สูตรเด็ดเนี่ย มัน หม้อ เฮากลับมาเบิ่งหม้อ หม้อมันก็สิเริ่มฟดคือเก่า มันก็สิค่อยๆ อิ่มโตไปเรื่อยๆ น้ำก็สิซึมเข้าไปในเส้นนะครับ
น้ำลาย
ไอ้บอลเป่าใส่มึงน่ะ
มันบ่ได้เป่าหยัง สั่นขึ้นเจ้าของกะเป่า สั่นขึ้นเจ้าของกะเป่า มันก็ออกแล้วเด้ เอาใส่จานนะ เอาใส่จาน ใส่จานมันจั่งออกง่าย เอาก็สั่นคือปัดเขาเฮ็ดเป็นบ่
นี่ครับ เดี๋ยวบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับ มันเฮ็ดแล้ว นี่
200,000
แนวแซ่บนะครับ มันเรียกหน้าตาของมันออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ
เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดสนใจกะหรี่ปั๊บก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเด้อ
มันน้อยเนาะ
มื้อนี้ ขอเนี่ย จบคลิปส่ำนี้นะครับ เป็นไงกุ๊ก ฝากไว้ยังบ่ กะหรี่ปั๊บบ่ กิน
ฝากกดไลค์กดแชร์หลายๆ เด้อจ้า
นั่นนี่ครับ อุดรหนองวัวซอนะครับ ติดต่อได้ เพิ่นอีก 2 ปีเพิ่นกลับไปเฮ็ดแน่แน่นอนนะครับ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ